สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิปก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้เป็นเรื่องของคนในโซเชียลค่ะ ใครบางคนในโซเชียลกำลังชอบคุณอยู่ และต้องการที่จะให้คุณรู้ว่าชอบเขาหรือเธออาจจะพยายามส่งสัญญาณนั้นให้กับคุณค่ะ อย่างเช่นเขาหรือเธอนะคะ จะส่งข้อความทางแชทหาคุณ บางครั้งเขาหรือเธออาจจะกดไลค์ในโพสต์ของคุณรัวๆ หลายๆโพสต์นะคะ หรือในบางครั้งก็อาจจะเข้ามาคอมเมนต์เยอะๆค่ะ คอมเมนต์หลายๆโพสต์ แล้วก็โต้ตอบกันกับคุณค่ะ เราจะสังเกตจากอะไรได้บ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ คุณจะสังเกตได้ว่าเขาหรือเธอจะออนไลน์พร้อมกับคุณบ่อยๆ และทุกๆครั้งเลย และในทุกๆครั้งเขาหรือเธอก็จะทักทายคุณอยู่เสมอค่ะ ข้อสองค่ะ เขาหรือเธอจะทักคุณมาอยู่เสมอๆค่ะ เพราะว่าเขาหรือเธอรู้สึกอยากที่จะพูดคุยกับคุณนั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ เขาหรือเธอจะตอบคุณเร็วมาก ในเวลาที่เขาหรือเธอทักคุณมาและคุณตอบกลับไป เขาหรือเธอจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะรีบอ่านข้อความของคุณและตอบกลับมาทันทีค่ะ ข้อสี่ค่ะ เขาหรือเธอจะหาเรื่องราวมาเป็นบทสนทนาได้แบบต่อเนื่องยาวๆและนานๆนะคะ เขาหรือเธอจะพยายามที่จะพูดคุยกับคุณ ใช้เวลาในการสนทนากับคุณให้นานที่สุดค่ะ ข้อห้าค่ะ เขาหรือเธอจะสนใจในเรื่องที่คุณพูดค่ะ เขาหรือเธอจะต้องการให้คุณเล่าเรื่องราวต่างๆ เขาหรือเธอจะซักถามในเรื่องราวที่คุณพูด เพราะเขาหรือเธอชอบที่จะพูดคุยกับคุณและอยากคุยกับคุณนานๆนั่นเองค่ะ และข้อหกค่ะ เขาหรือเธอจะหาเรื่องราวที่ตลกตลกหรือสนุกสนานมาเล่าให้คุณฟังค่ะ มาทำให้คุณหัวเราะและยิ้มได้ เพราะเขาหรือเธอรู้ว่าการที่ทำให้คุณหัวเราะหรือยิ้มได้ คุณเริ่มเปิดใจให้แล้วค่ะ ก็ผ่านไปค่ะสำหรับ หก ข้อ หก อาการของคนในโซเชียลที่ชอบเราอยู่ หวังว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆค่ะ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย